อนุทินเปิดงาน Thailand Moving Together ระดมความเห็นภาคธุรกิจขับเคลื่อนท่องเที่ยวเดินทางปลอดภัยหลังพ้นการระบาด นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน Meet and Greet Thailand Moving Together กอดกินบินเที่ยว ใช้ชีวิตใกล้ชิดอีกครั้ง รับฟังความเห็นจากภาคธุรกิจท่องเที่ยวและคมนาคม เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่โรคประจำถิ่น ที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น เน้นผ่อนคลายมาตรการที่ไม่จำเป็น เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยใช้ชีวิตร่วมกับโควิดอย่างปลอดภัย รับประกันระบบสาธารณสุข เตรียมพร้อมรองรับอย่างเพียงพอ โดยนายอนุทินได้กล่าวถึงงานนี้มาด้วยค่ะ
ทาง สายงาน ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และ การท่องเที่ยวนะครับตลอดจนการ เดินทางก็คือกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคมกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเราได้จัดให้มีการตั้งเวทีนะครับเพื่อรับฟัง ข้อเสนอแนะปัญหา นะครับแล้วก็ข้อคิดเห็นของ ผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับใน สาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจบริการเช่นภัตตาคาร ร้านอาหารสายการบิน นะครับโรงแรมแล้วก็ธุรกิจ ที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆวันนี้เราก็ได้รับฟังปัญหา มาหลายอย่างซึ่งส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยก็ได้รับการคลี่คลายไปตามมาตรการที่ทาง รัฐบาลได้ ประกาศปรับปรุงให้มีความสะดวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัญหาทั้งหลายเราก็ได้รับฟังมาอย่างเรียบร้อยนะครับหลายเรื่องได้ ดำเนินการแล้วหลายเรื่องอยู่ระหว่างการดำเนินการ และหลายเรื่องก็จะต้อง เกิดขึ้นแก้ จะต้องมีการแก้ไขมาตรการให้เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้ผู้ประกอบการในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ได้รับฟังข้อคิดเห็นต่างๆร่วมกันสิ่งที่รัฐบาล ภาครัฐเองภาคราชการเองจะขอความร่วมมือไปยังทาง ผู้ประกอบการต่างๆก็ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีนะครับเป็นการรับฟังมีการตอบสนองกันมีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับในหลายๆเรื่องเพื่อ ทำให้เกิดความสะดวกในการ ทำมาหากินนะครับความ สะดวกในการ ดำเนินชีวิตพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่มีความสะดวกยิ่งขึ้นโอกาสในการเปิดช่องทางทำมาหากินให้เป็นปกติ ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของที่รัฐบาลจะต้อง ให้การสนับสนุนให้การปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบต่างๆเพื่อให้เกิดความคล่องตัว ในการ ในการประกอบกิจการต่างๆและในการดำรงชีวิตก็ น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแล้วก็มี มีความเห็นที่สอดคล้องกัน เห็นไปในทิศทางที่เดียวกัน ทั้งสองภาคส่วนนะครับ รัฐมนตรี ที่รับผิดชอบในแต่ละกระทรวงทั้งสามกระทรวงก็ มารับฟังความคิดเห็นด้วยตัวเองนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ อำนวยความสะดวกในทุกๆเรื่องให้กับพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ